แนะนำร้านซื้อขายเกม fifaonline4 มีทั้งแบบทีมและแบบ M ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวก8โหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับบวก5วัดกินไอ้เหี้ยบวกไม่ติดก็ไม่มีอะไรเล่นแล้ววันเนี้ย มีตังแค่นี้ มันไม่ใช่ ID หลักไม่ใช่ ID มี M เว้ยเป็น ID ที่ ซื้อไว้ เดี๋ยวเอา ID นี้แหละน่าจะคอยขายไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเอาไปทำทีมอื่นเรื่อยๆซีซั่นละครั้งสองครั้ง แต่นี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ไปก่อนไอ้เหี้ยแต่ยิ่งขายมันก็ยิ่งลดเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคงเล่นเราคงได้เงินมาถือว่าเป็น ID ไว้เล่นแล้วซื้อมา เฮ้ยขาดใครวะเอมี่ตัวเท่าไหร่วะเฮียตังกูมีอยู่แค่นี้แหละเอมิเลียโนมาติเนส 20,000เลยเหรอ 2,000 พอแล้วกันเนาะ เหนียวไอ้เหี้ยอ่ะ 2,000 พอแบ็คขวาเน้นเลยเน้นแบ็คขวา เดี๋ยวมันก็มีคนจัดการให้เว้ย มึงไม่ต้องรู้เยอะ แบ็คขวาผมทำกันบ้านมาละ คายวอลเกอร์ครับ โหดจัด เดี๋ยวเฮียเอพีพอวะ อ๋อสบาย มีตีวัดกินไม่มีแล้วตังหมดเลยเหลือ 30,000 ตียังไง โอ้โหอยากได้ตัวนี้ว่ะเท่จัด บวก5พอแล้วกันดูทรงละ น่าจะพอขายได้เอ้ยอ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่เคยอยู่ เดี๋ยวมั่ว ไม่มีขายเลยเหรอ โคตรเท่ดักสูงให้เลยโอ้ไม่มีที่เขาอยากได้กันเหมือนกัน เก็บเงินไว้ดิเดี๋ยวซีซั่นหน้าเราเปลี่ยนทีมไง แต่ผมไม่มีโค้ดเลยว่ะมานั่งกดโค้ดก่อนนึง ไม่นานหรอกเลยรู้แล้วเหลือเงินไว้กดโค้ด ไอ้เหี้ยขวา2ครับเตรียมเลยเตรียมฮาเลย จอห์นแม็กกินมันมีตัวอะไรอีกวะ ซื้อตอนนี้ราคาอาจจะลงก็ได้ ผมไม่ได้เข้ามาอันนี้ผมซื้อไว้นานแล้ว บาร์คลี่เหรอผมมีเตเลมันแล้วดิ ตอนผมทำทีมนี้บาร์คลี่ปีนี้ยังไม่นี่เลยมั้งผมไม่มีขายวะช่างแม่งอะ หาโค้ชก่อน เดี๋ยวเราค่อยซื้อไปเรื่อยๆไงพอเราตอนนี้ตอนขึ้นเอ้ยมีเลี้ยงว่าเร็วอ่ะอย่างงี้สบายอะแบก วัดกิน มีโค้ดอันหนึ่งว่ะน่ารักเลย มันใช้เงินเว้ยเดี๋ยวนี้ อัพเลยเดี๋ยวนี้แม่งใช้เงินเว้ยไอ้ที่แต่กูเปลืองเหมือนกันนะ สำหรับสายฟรีหรือว่าไอดีนี้เราสายฟรีอยู่ ดักร้านลุยเล่นดีเหรอผมมีวะ ตัวเนี้ยเหรอ เกมรับมันดีอยู่ วิลล่าเจอปืนอ้าวเหรอ ไม่ไหวแล้วเฮีย ถ้าในเอมิเรตผมว่าไงไม่ไหว หรือว่าถ้าวิลล่าในบ้านก็แอบตึงอยู่นะ เฮีย CP 60,000เฮียชิวจัดงี้ เฮียลูกแรกกูทุเรศไปเฮีย เฮียมันสะดุดขาตัวเองไอ้เฮียกัมวาล่ากูจะหลุด นี่ครบครับครบชุด นี่วันนี้เล่น line up นี้เอ้ยไอพวกนี้กูขายก่อนดิ ด่วนไอ้เหี้ยเล่นขึ้นด้วยแต่ตอนนั้นแมนยูแม่งเล่นขึ้นอยู่อ่ะกดท่าไม่ได้ชิบหายไอ้เหี้ยมันกี่ดาววะ อย่างนี้หลบโกไงอะ3 ดาวหูหนักอ่ะดูตัวก่อนดิเอาชัวร์5อ่ะ4โอเค4 ดาวพอไอ้เหี้ยกองหน้า3 ดาวทุเรศจัด หัวนี้น่าหนักกว่าแมนยูคลิปนั้นว่ะดูทรงละตัวมันแบบ เฮียนี่ต้องแบก เก่งจริงมั้ยเนี่ยแต่แม่งยิงโกงอยู่ อูไนเอเมรี่ เอาให้น้องๆหน่อย เฮ้ยแต่โหเสื้อแม่งเหมือนกันว่ะมีฟ้าฟ้าเหมือนกันอะมองยากว่ะอย่างงี้ ทำไรเกมแรก นี่เสียมาโดเนทฮะไม่มี อันนี้มันอยากเล่นเองไม่ต้องร้องขอ แล้วดูดิไอ้ขอบแรมซี่ ฮะ ยิงเบายังขี้ กูเอาหมดอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เจอบอท ตาแรกกูว่าละแปลกๆมีนะเว้ยดูทุกคนเปิดปิงเห็นปะผมปิง0ทางขวาแม่งไม่มีปิงเว้ย บอทเว้ย 100% เฮ้ยอันนี้เจอคนแล้ววะปิงเขาปิงมีปิงอะปิง20ตาแรกไม่มีปิงไงยังแม่งเป็นบอทเว้ยโคตรหนัก เอาปาตอเลสไอ้เหี้ยหนักโดดวิ่งไปชนเขา แล้วไปครับโอลิวัตกินหลอกโกไม่ได้อะโคตรหนักเลย ใช้ท่ามัน3 ดาวเองไงมันหลอกโกไม่ได้ เย็ดลู่นูโรคอนบาวกดสมัครสมาชิกว่ะใจมากน้อง เกง กลับมาเน้นแล้ว เฮ้ยเกมไวไหมวะ โดนไปมึง สายอก ไอ้สัตว์แน่นอกโคตรเกลียนท่าแม่งโคตรกวนตีนเลยอะ <laughs> ท่าแม่งโคตรฮาเลย ผมไม่ร้อนเลยนะผมฮามากเลยอะแบบไอ้ยมึงเต้นเหี้ยมึงวะ แล้วยิ่งแกนยูกลับมาชนะแม่งฮากว่าเดิมอีกตอน ดูดิวัดกินอะ ตอนเนี้ย คือมันใสแหละเดี๋ยวกลับไปเล่นในบ้านอะพักตัวเพียบเลยเมื่อคืนบาซ่า พักตัวแบบ พักเยอะมากอ่ะผมเล่นบอลลีกอ่ะไม่เอาที่อะไรแล้วอ่ะเมื่อคืนอ่ะผมนั่งดูอ่ะ แม่งแบบไม่มีแบบพักหมดอ่ะ ไม่สนอะไรแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยสกอร์มันเหี้ยไปกูยิงเพิ่มก่อนนะเลขมันไม่ดีเท่าไหร่สกอร์นี้มัน บาดตาบาดใจเกินขออนุญาต ยิงเพิ่มก่อนเนี่ยมันรับไม่ได้หรอ แล้วเล่นฟุตบอลแบบ ไอ้เหี้ยแบบมันไล่ขโยกเขาทุกทีมอ่ะ ชอบมันไม่รู้ว่าตอนที่น้ำมูอยู่มันเชียร์ขึ้นกว่าเลย ถ้าให้เลือกอามัดกับกานาผมก็เลือกกานาโชมันยังมีความอันตรายกว่า มันเล่นยังไงโดนเขาไล่กระทืบแบบโดนเบนฟอร์ดโดนบอลมัดเนี้ยมัน แล้วมันอย่างนี้มันจะ พัฒนากันยังไงวะทีม โอ้เปิดดีโอ้โห เฮียจอห์นแม็กกินว่ะ ยิงเพิ่มเนี่ยเขาหาว่าเกมมันสูสีนะ หนีอะไรเงี้ย อุ้ยยูริเตเลมัน ยิงในกรอบเหี้ยมาก เคยโดนบ่นเรื่องเสมอฮะไม่โดนหรอกครับผม <laughs> ครึ่งปีผมจะทำสักทีครับไอคลิปแบบเนี้ย อาการอะ เล่นจอยแต่แรกใช่เล่นจอย ทางนี้เขาไม่ให้ออก เขาอาจจะไม่รู้เปล่ามียอมได้ ต้องแบกนะเดี๋ยวกูขึ้นไปสูงๆมึงต้องช่วยนะ ไม่ใช่ไปชนเขาแล้วล้มเองนี่กู เรียบเลยนะ มีใครวะอเล็กซานโด ดานิโล น่าจะประมาณนั้น ถ้าเอาแบบออราวทุกอย่างก็คงต้องพลังงานยิง ซามอต้าเล่นได้ดิเก่ง ปรับไอ้นี่หลายรอบมันน่าจะแก้แล้วป่ะเรื่องง่ายๆ ไม่แทงเหี้ยอะไรเหลี่ยมนี้วะ วันนี้ก็น่าจะได้สักครึ่งทางอะเล่นจนครบเลยไม่น่าไหวว่ะผมขี้เกียจแล้วตอนนี้ แต่ไม่แน่เดี๋ยวพอไปเจอตึงๆอาจจะเริ่มอยากเล่น น่าจะเริ่มมัน อันนี้มันช่วง ทะยานขึ้นไปก่อน ดวงเนี่ยหรอ มีเรียกเสมอไหมก็คงเรียกงั้นได้ครับแต่อันนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่คนดูเขาชอบให้ผมทำอ่ะผมก็ไม่รู้จะ ปฏิเสธยังไง บูทอะไรอ่ะความเร็วกับส่งบอลมั้ง ไม่ได้ส่วนบูทหรอกตอนที่เริ่มทำทีมนี้คือวิลล่ามัน จ่าฝูงเว้ยก็เลยซื้อนักเตะวิลล่ามาถมไว้ 7-8 ตัวแล้ว รอเชียร์เฉยเชียร์อะไรกัน เชียร์เองนะเว้ยกุยเมื่อไหร่จะมีให้ชมไหมเนี่ยบิ๊กแมทมีบิ๊กแมทไหมเนี่ย ไม่บิ๊กแมทไม่อยากดูเว้ย อย่างเปอร์ตีไม่มีปัญหา แล้วแบบไม่แพ้สักตาไม่เสมอด้วยชนะอย่างเดียว งานไวสุดๆละ เพื่อที่จะขึ้นไปแรงที่มันแบบได้เดือดเดือดหน่อย นั่งเขาใจสู้กันดีวะพอเขาไม่ออกผมก็ท้อแล้ววะเหี้ยยิงแล้ว ไม่ก็ยืมเพื่อนมาหรือไม่ก็ซื้อมือสองมา โอ้โหเป็นยังไง เป่าปีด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 เป่าดิเฮีย เอ้าเฮียมาแล้วผมต้องไปแล้ววะวันนี้ผมล่อไปกี่เกมวะ28เกมอะแม่งขึ้นมาถึงแค่เนี้ย28แบบรวดจริงๆนะ2800นี่เฮียขึ้นมาถึงแค่ World Class สัตว์ คือแม่ง น่าจะพากูไปเลย ขึ้นไปเลยทะลุไปสัก Challenger เฮีย ผมว่าต้องเล่นมัน60อะ สองเท่าปกติคอนเทนต์เรา30เกมจบนะ2วัน อันนี้ก็ผมก็พยายามปิดให้จบภายใน2ไลฟ์นั่นแหละที่วันนี้รอบไป6 ชั่วโมงครับ เฮ้ยเขาโทรมาละเอาหนึ่ง